สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คำสอนในพุทธศาสนานะครับเรื่องอริยสัจสี่นะครับมรรคผลนิพพาน นะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็พุทธศาสนิกชนนะทุกท่านเนี่ยนะที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานะครับแต่ต้องบอกว่าความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับนะก็จะยังไม่สามารถหยั่งลงสู่ความตั้งมั่นได้นะครับ ตราบใดนะที่ บุคคลทั้งหลายนะพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยยังไม่สามารถนะครับนะที่จะละกิเลสสังโยชน์สิบได้ นะครับ คำว่ากิเลสสังโยชน์สิบไม่ใช่ว่าละได้ครั้งเดียวนะครับสิบข้อเลยนะครับไม่ใช่นะครับกิเลสสังโยชน์สิบเนี่ยเปรียบเสมือนเชือกนะที่ร้อยรัดรึงตึงดวงจิตใจ นะครับไม่ให้มันมีอิสระเสรีภาพนะเป็นเพราะว่า มีกิเลสตัณหานะจิตยังมีความยึดติดถือมั่นอยู่ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะสามารถละกิเลสสังโยชน์ได้เนี่ยนะบุคคลต่างๆต้องฝึกฝนจิตตภาวนา บางทีเราก็เรียกว่าเจริญสติภาวนานั่นเอง เจริญสติปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตใจนะครับฝึกจิตใจให้เดินอยู่ในวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดเนี่ยนะครับที่ยังไม่สามารถละกิเลสสังโยชน์ได้ เราก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่านะตัวเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับของอริยชน นะก็ยังคงเป็นปุถุชนนะครับก็แปลว่าผู้ที่ยังมีกิเลสหนาแน่นนั่นเอง นะถ้าเป็นปุถุชนชั้นดีนะครับก็เรียกว่ากัลยาณปุถุชนก็คือปุถุชนนะครับที่พยายามอยู่มีความเพียรพยายามอยู่ ที่จะทำให้กิเลสนั้นอ่อนแอลงนะครับนะเพื่อจะเข้าไปสู่นะครับ ความเป็นอริยชนนะครับ จนกว่านะครับจะสามารถนะครับเจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับให้บริบูรณ์ได้นะก็จะสามารถบรรลุธรรมนะทำลายละกิเลสสังโยชน์สิบนะได้ขั้นต้น ขั้นแรกนะเราก็เรียกบุคคลนั้นว่าพระโสดาบันนะครับหรือว่าโสดาบันบุคคล เมื่อสามารถเจริญสติภาวนานะครับนะให้ ธรรมะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆกิเลสยิ่งอ่อนแอและเบาบางลงก็สามารถละกิเลสสังโยชน์สิบ ได้ลงอีกนะเราก็จะขยับขึ้นไปนะเป็นพระสกิทาคามีหรือเรียกเรียกว่าสกิทาคามีบุคคลนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับถ้าฝึกฝนต่อไปนะและสามารถที่จะ ละกิเลสสังโยชน์ สิบเนี่ยนะครับได้มากขึ้นอีกก็ขยับขึ้นไปเป็นพระอนาคามีนะครับหรือเราเรียกว่าอนาคามีบุคคล เมื่อเราสามารถละกิเลสสังโยชน์สิบได้โดย หมดสิ้นนะครับได้อย่างสิ้นเชิงแล้วก็เรียกว่าพระอรหันต์ หรือเราเรียกว่าอรหันตบุคคลนะครับ นี่คือเราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องก่อนนะว่า ทางเดินในพุทธศาสนาเนี่ยเป้าหมายสำคัญคืออะไรก็คือการฝึกฝนเจริญสติภาวนา นะครับแล้วศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยนะในอริยสัจสี่ในมรรคผลนิพพานนะของปุถุชนกับอริยชนก็แตกต่างกัน เพราะปุถุชนเนี่ยอาศัยเพียงความเชื่อศรัทธาแต่จิตยังไม่สามารถที่ไปรู้ไปเห็นอริยสัจสี่มรรคผลนิพพาน นะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเห็นนั่นเอง ซึ่งนั่นคือความแตกต่างกับความศรัทธานะครับในพุทธศาสนา นะของอริยชน ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้ไปเห็นอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานด้วยจิตท่านเองนะนี่คือความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ศาสตร์ต่างๆในโลกนะครับนะไม่ว่าเราจะมีวิชาความรู้ทางโลกนะเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะจบจากศาสตร์อะไรที่ยากนะวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน นะไปถึงฟิสิกส์ นะขั้นสูงนะครับนะระดับปริญญาเอกก็แล้วแต่นะ บอกได้ว่าบอกได้เลยครับว่าไม่มีทางนะครับนะไม่มีเครื่องมือใดๆนะครับในทางวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีหรือว่าการใดๆ จะสามารถเข้าไปรู้นะในสัจธรรมความจริงเหนือโลกนี้ได้ คืออริยสัจสี่มรรคผลนิพพานนะครับ นะที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่ว่าผมกล่าวเองนะฮะครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะท่านก็กล่าวมาซึ่งผมก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เหตุเพราะว่าวิถีทางที่จะสามารถนะครับให้จิตไปรู้สัจธรรมความจริงนี้ได้เนี่ย มีวิถีทางเดียว และมีเป็นวิถีทางที่อยู่ในเพียงพุทธศาสนา นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับที่ประกอบด้วยสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ นะถ้าบุคคลใดเจริญจิตอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทำจนบริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็จะเกิดการบรรลุผลนะเป็นผลเกิดปรากฏขึ้นในจิตสิ่งนี้เป็นธรรมะเรียกว่าโลกุตตรธรรมเรียกว่าเป็นธรรมะเหนือโลกเหนือสมมุติเพราะฉะนั้นศาสตร์ใดๆที่เกิดปรากฏในโลกนะครับที่เราเรียนกันนะระดับปริญญาตรีโทเอกนะในตำรับตำราไม่มีทางที่จะเข้าไปรู้นะครับความจริงนี้ได้นะต่อให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับขั้นสูงนะระดับ ก็เรียกว่าโลกเลยนะได้รับรางวัลโนเบลนะทางฟิสิกส์ทางเคมีทางคณิตศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีช่องทางเลยนะครับนะที่จะเข้าไปรู้สัจธรรมความจริงนี้ได้ เพราะสิ่งนี้พระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้นะครับ ก็คือไปรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมความจริงเนี่ยเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว พระองค์จึง เอ่อกล่าวไว้นะครับว่าพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบในอริยสัจสี่ ในมรรคผลนิพพาน และเป็นเพียงศาสนาเดียวนะครับนะที่พูดถึงนะเรื่องของมรรคผลนิพพาน ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับผมก็เห็นนะ การที่มีความแตกต่างนะของความศรัทธาในพุทธศาสนาในอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานของปุถุชนกับอริยชนนะความแตกต่างกันนี้นะครับ หลายครั้งนะครับ เนื่องจากว่าปุถุชนเนี่ยยังมีกิเลสสังโยชน์สามอยู่ นั่นก็คือยังมีความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย ในพระพุทธเจ้าในพระธรรม แล้วก็ในพระอริยสงฆ์ นะครับ แล้วก็ยังมี ความยึดติดถือมั่นในศีลที่ผิด เขาเรียกว่าศีลปตราปรามาส แล้วก็มีความเห็นผิดนะครับ ในความมีตัวมีตนอยู่ เขาเรียกว่ายังมีสักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้น ต่อให้นะครับปุถุชนที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ แต่ศรัทธานั้นยังงอนแง่นอยู่นะครับ กิเลสความสงสัยของปุถุชนนี่แหละครับ บางครั้งเกิดโทษ นะที่เกิดโทษเพราะว่าบางทีนะครับผมเห็นนะการไปสนทนาธรรมกันนะครับของปุถุชนเนี่ย นะความเคลือบแคลงสงสัยนะครับ อาจจะเกิดการปรามาสล่วงเกินพระอริยบุคคลได้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บอกตรงว่าน่ากลัว เพราะผมบอกนะครับความแตกต่างในศรัทธานะในพระรัตนตรัยของปุถุชนกับอริยชนแตกต่างกัน อริยชน เห็น นะครับรู้ในอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานของจริงด้วยจิตตนเอง แต่ปุถุชนอาศัยเพียงแค่ความเชื่อมั่นศรัทธานะครับ และสิ่งหนึ่งนะที่ ต้องระมัดระวังนะก็คือเรื่องของความสงสัยกิเลสสังโยชน์สามของปุถุชนที่ยังมีอยู่ นะครับ บางทีการโต้แย้งโต้เถียงในทางธรรมะ แต่ตัวเองอาศัยเพียงความเชื่อความศรัทธาอาจจะเกิดการปรามาสนะครับล่วงเกินพระอริยะบุคคลได้นะครับ นะสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าผมเห็นการสนทนาธรรมนะใน หลายเว็บไซต์ทีเดียวนะมีการ บางทีเห็นแตกต่าง แล้วเกิดการปรามาสกันขึ้น ธรรมชาตินะครับ อริยชนจะมองปุถุชนออก แต่ปุถุชนจะมองอริยชนไม่ออก นะครับ อันนี้คือตามตำรานะครับ แม้แต่ในอริยชนเองนะครับนะพระสกิทาคามีจะมองพระโสดาบันออก แต่พระโสดาบันจะมองพระสกิทาคามีไม่ออก พระอนาคามีจะมองพระสกิทาคามีออก แต่พระสกิทาคามีจะมองพระอนาคามีไม่ออก พระอรหันต์จะมองพระอนาคามีออก แต่พระอนาคามีจะมองพระอรหันต์ไม่ออก นี่ก็คือระดับชั้นเหมือนภูมิธรรมนะครับ ที่ศึกษามาสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ให้เห็นนะครับนะในภูมิธรรมะและอันตรายนะครับของการที่เราอาศัยเพียงความเชื่อความศรัทธานะครับ ที่เรายังไม่สามารถรู้เห็นจริงนะด้วยจิตตนเองในอริยสัจสี่มรรคผลนิพพานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อนะความศรัทธานะที่สำคัญคือตัวเรานะครับ จะต้องฝึกฝนจิตตนเองนะให้สามารถนะไปรู้แจ้งเห็นจริงด้วยจิตตนเองในอริยสัจสี่ในมรรคผลนิพพานนะครับ แล้วนั่นแหละครับนะเราก็จะรู้ความจริงนะด้วยแต่ละคนเองนะครับนะไม่ต้องไปเที่ยวถกเถียงกันนะในธรรมะนะจนกลายเป็นปรามาสในพระอริยบุคคลเข้าได้นะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคนติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ